หนุ่มดวงเฮงถูกหวยหลายล้าน รอเกือบหมดอายุ ลั่นไม่รีบใช้เงิน สำหรับคนทั่วไปที่ดวงเฮงถูกลอตเตอรี่แน่นอนว่าไม่ว่าจะน้อยหรือมาก ก็ขออวดและรีบไปขึ้นเงินทั้งนั้น แต่สำหรับหนุ่มรายนี้ ที่เมื่อตัวเองถูกรางวัลกลับใช้เวลานานกว่า1 ปี จะเอาไปขึ้นเงิน จอห์น ไมเคิลสกี ชาวแคนาดา รัฐมาโนโทบา เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เขาได้ถูกรางวัลใหญ่ 144,299 ปอนด์ หรือประมาณ 5,800,000 บาท หลังจากที่ได้ลองเสี่ยงโชคเล่นๆดู แน่นอนว่าเขาแทบจะไม่เชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเขา เงินจำนวนที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้เลย แทนที่จะเหมือนนักเสี่ยงโชครายอื่นที่มักจะรีบไปขึ้นรางวัล แต่ไมเคิลสกีก็ไม่ทำเช่นนั้น เขายังเก็บรางวัลไว้เป็นเวลาเกือบ1 ปี กว่าที่จะเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัล ก่อนที่รางวัลจะหมดอายุ ในอีก2 สัปดาห์ข้างหน้า และเหตุผลที่เขารอนานขนาดนี้ ก็เป็นเพราะว่าเขากำลังอยู่ในช่วงคิดว่าเขาจะเอาเงินไปทำอะไรดี แต่จนถึงวันนี้ที่ไปรับเงินเขาก็ยังคิดไม่ออก ผมอยากจะนั่งคิด ไมเคิลสกีกล่าว ผมไม่ได้รีบและจะใช้เงินขนาดนั้น ผมเลยไม่ได้ไปรับเงินแน่นอนว่าถ้าระยะเวลาในการขึ้นเงินมีนานกว่านี้ เขาก็คงนั่งคิดไปเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วไมเคิลสกีก็ได้นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน ไม่เหมือนกับผู้ถูกรางวัลรายหนึ่งในจอร์เจียสหรัฐอเมริกาที่ถูกรางวัลของ Powerball มูลค่า 77 ล้านดอลลาร์ 2.3 พันล้านบาท ที่ถูกซื้อไปเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2554 แต่ช่างน่าเสียดายที่ไม่มีใครนำลอตเตอรี่นั้นมาขึ้นรางวัล จนในที่สุดตั๋วก็หมดอายุในเดือนธันวาคม 2554 รางวัลนี้จึงกลายเป็นอีกหนึ่งรางวัลใหญ่ที่สูงที่สุดในโลก และไม่มีผู้แสดงความจำนงที่จะรับสิทธิ์ดังกล่าว ซึ่งในทุกๆปีมักจะมีการเผยแพร่ตัวเลขการชนะลอตเตอรี่จำนวนมหาศาล
ซึ่งในทุกๆปีมักจะมี การเผยแพร่ การชนะ ลอตเตอรี่จำนวนมหาศาลที่ไม่มีการอ้างสิทธิ์
ซึ่งไม่มี การอ้างอิงทั่วโลก เหตุผลที่พบบ่อยๆที่สุดคือ
ทั่วโลก เหตุผลผู้ที่มักคิดว่าตัวเอง
ที่พบบ่อยที่สุดคือ ผู้คนมักจะคิดว่าตัวเองไม่ถูกรางวัล
ไม่ถูกรางวัล และไม่เช็คตัวเลข
และไม่ดีรวมไปถึง
ให้ดีรวมไปให้ดี
ผู้คนมักทำลายลอตเตอรี่ของตนเอง
รวมไปถึงผู้คนมัก ทำลอตเตอรี่ของตัวเองหล่นหาย
หล่นหาย หรือและเผลอทำลายมันไปอย่างไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง ที่มาไดวิสตาร์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆค่ะ ช่วยกดกระดิ่งถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ และขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ